สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ เป็นวันที่ ผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผ่าเสร็จตั้งแต่เมื่อวานตอน บ่ายแล้วแหละนะครับ เมื่อวานก็วันที่สาม นะครับ ก็ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับ เรียบร้อยดี แล้วก็ วันนี้เนี่ยคุณหมอก็มาเยี่ยมแล้วตอนเช้านะครับ คุณหมอก็ถามว่าเจ็บไหมผมก็บอกว่าเจ็บครับ เพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมน่าจะเป็นวันที่ผมเจ็บที่สุด นะครับ แล้วก็จะค่อยๆแบบ น้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะเอาลงไปให้ดูหัวเข่าเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีเลือดอยู่บ้างนิดหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะ น่ากลัวเกินไปหรือเปล่าเนาะ เออลองดูแล้วกันนะ ผมว่ามันคงได้แหละเนาะ ลองดูนะครับ หัวเข่าที่ผ่าตัด แต่ว่าตอนนี้ยังบวมอยู่นะ ยังบวมอยู่เยอะเลยล่ะครับ อ่ะ ลองดู โอเค <laughs> ดูแค่นี้พอก็ต้องมีเหล็กแบบเมื่อกี้นะครับ ที่ผมต้องใส่ ใส่ทิ้งไว้ในขาประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์เนาะ เพื่อปรับโครงสร้างขา ทีนี้ ก็อยากจะเล่าให้ฟังอ่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องน็อกนี น็อกนีคืออะไรนะครับ น็อกนีคืออาการขาชิงนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า ขาเป็ดอ่ะ เหมือนเดินเป็นเป็ดอ่ะ นึกออกไหม ตอนสมัยเด็กๆเราคงได้ยินให้เดินเหมือนเป็ดเลยเดินแบบขาแบะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือขาเราแทนที่จะตรงๆอย่างเงี้ยสองข้างนะ แต่มันกลายเป็นว่าหัวเข่ามันเบียดเข้ามา ปลายเท้าออกไปข้างนอกก็คือขาไม่ตรง นะครับ หัวเข่ามันทิ่มเข้ามาตรงกันข้ามกับขาโก่ง ขาโก่งที่เป็นอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับ ขาโก่งหัวเข่าก็จะออกไปด้านนอก แต่ว่าน็อกนีเนี่ยหัวเข่าจะมาข้างใน ซึ่งในกรณีของผมเนี่ย ขาซ้ายผมน็อกเยอะกว่าขาขวานะครับ ทำให้ ขาซ้ายผมเตี้ยกว่าขาขวา สะโพกซ้ายผมเตี้ยกว่าสะโพกขวา นะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเจ็บมากๆนะครับเจ็บที่ หัวเข่าด้านนอก คือหัวเข่าเนี่ยพูดก่อนนะมันคนละเรื่องกันนะ หัวเข่าข้อเข่าของผมเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ยังดีอยู่มากเลย แต่ว่าที่ผมเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่หัวเข่าหรือข้อเข่า แต่มันคือกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนที่มันรองอยู่ตรงหัวเข่ากับหน้าแข้งครับ คือนึกออกไหมครับ แทนที่มันจะตรงๆอย่างนี้นะ แต่ว่าพอมันน็อกเข้าไปเนี่ย เข่าผมทิ่มเข้าไปเนี่ย กลายเป็นว่ากระดูกอ่อนเนี่ยมันถูกกดอยู่ฝั่งเดียว คือกดจากฝั่งของหัวเข่าทางด้านนอกของผม มันถูกกดฝั่งเดียว ซึ่งมันเหลือบางนิดเดียวเองครับ